เดี๋ยวนี้ใครก็รู้จักโซลาร์เซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์ที่เอามาใช้ทดแทนพลังงานไฟฟ้าแบบเดิม และมีแนวโน้มที่จะได้รับความนิยมสูงมากขึ้นเรื่อยๆ เจเรช่างรู้วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเจ้าโซลาร์เซลล์กันให้มากขึ้น ทั้งระบบการติดตั้ง ส่วนประกอบ ข้อดีข้อเสีย จะได้ช่วยในการตัดสินใจ เจเรช่างรู้พร้อมแชร์ มาแชร์ความรู้ไปพร้อมๆกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ โซลาร์เซลล์คือการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ เกิดจากแสงที่ตกกระทบวัตถุหรือแผงโซลาร์เซลล์ ไฟฟ้าที่ได้จากโซลาร์เซลล์จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรง ไม่สามารถนำมาใช้ได้ทันที ต้องใช้ตัวอินเวอร์เตอร์หรือเครื่องแปลงไฟ แปลงค่าให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ซะก่อน ถึงจะเอามาใช้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้ ส่วนจะใช้ได้นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับปริมาณไฟฟ้าที่โซลาร์เซลล์ผลิตได้ และปริมาณการใช้งานไฟฟ้าภายในบ้าน ส่วนมากโซลาร์เซลล์จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีโซลาร์เซลล์จะผลิตไฟฟ้าได้เฉพาะตอนกลางวันหรือตอนที่มีแดดเท่านั้น มีทั้งแบบที่ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่และแบบที่ใช้แบตเตอรี่ โดยระบบโซลาร์เซลล์ในปัจจุบันสามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ระบบหลักๆด้วยกัน หนึ่ง ระบบ On Grid เป็นระบบโซลาร์เซลล์ที่ใช้ทั้งไฟจากการไฟฟ้า และไฟที่ผลิตได้จากแผงโซลาร์เซลล์ เหมาะกับบ้านที่ใช้ไฟในตอนกลางวันมาก ระบบนี้จะไม่มีแบตเตอรี่ไว้สำรองไฟ ผลิตไฟฟ้าแล้วใช้เลย ซึ่งก่อนติดตั้งโซลาร์เซลล์ระบบนี้จะต้องขออนุญาตจากการไฟฟ้าก่อน ปัจจุบันเป็นระบบที่นิยมติดมากที่สุด สอง ระบบ Off Grid หรือระบบ Stand Alone เป็นระบบโซลาร์เซลล์ที่ไม่เชื่อมต่อกับการไฟฟ้า ไม่ต้องขออนุญาตจากการไฟฟ้า โดยจะผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วใช้เลยทันทีในตอนกลางวัน แล้วที่เหลือจะมีการสำรองไว้ในแบตเตอรี่ ไว้ใช้ในตอนกลางคืน แต่หากไฟหมดแล้วก็จะหมดเลย ระบบนี้เหมาะกับสถานที่ที่การไฟฟ้าไปไม่ถึง เช่นพื้นที่ห่างไกล บนดอยสูงสาม ระบบไฮบริด เป็นการผสมระหว่างระบบ Off Grid กับ On Grid คือมีการเชื่อมต่อจากการไฟฟ้า ร่วมกับไฟที่ผลิตได้จากแผงโซลาร์เซลล์ และมีการใช้แบตเตอรี่ในกรณีที่แผงโซลาร์เซลล์ผลิตกระแสไฟได้มากกว่าการใช้งาน กระแสไฟฟ้าจะถูกส่งไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ และสามารถดึงมาใช้ได้ในเวลากลางคืน แต่ระบบนี้ยังมีราคาในการติดตั้งที่สูง ทำให้ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมโซลาร์เซลล์บ้านที่นิยมมากที่สุดจะเป็นระบบ On Grid ซึ่งเป็นระบบที่เหมาะสำหรับการติดตั้งที่อยู่อาศัย และราคาที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย ทำให้หลายคนเลือกที่จะติดตั้งระบบนี้ ส่วนประกอบหลักของระบบโซลาร์เซลล์สำหรับระบบ On Grid ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ เครื่องแปลงไฟฟ้า ส่วนระบบ Off Grid และระบบไฮบริดก็จะเพิ่มตัวเครื่องควบคุมการชาร์จไฟฟ้า หรือ controller และแบตเตอรี่เข้ามา เรามาดูส่วนประกอบกันไปทีละตัว อย่างแรกก็คือแผงโซลาร์เซลล์ แผงจะมีหน้าที่ดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า มีหลายประเภท ประเภทที่นิยมกันคือ แบบใช้สารกึ่งตัวนำซิลิคอน ซึ่งเป็นกระแสไฟฟ้าแบบ ดี ซี ก็คือแบบกระแสตรง ตัวแผงโซลาร์เซลล์จะแบ่งออกเป็น สาม ชนิดอีกก็คือแผงโมโนคริสตัลไลน์ แผงประเภทนี้รูปทรงของเซลล์จะมีสีเข้ม ทั้งสี่มุมจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมตัด ทำมาจากซิลิคอนทรงกระบอกบริสุทธิ์ ข้อดีคือสามารถแปลงไฟฟ้าได้ถึง สิบห้า ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตไฟได้ดีแม้แสงแดดจะน้อย อายุการใช้งานเฉลี่ยมากกว่า ยี่สิบห้า ปี ข้อเสียหากมีคราบสกปรกบนแผงเป็นเวลานาน จะทำให้ระบบอินเวอร์เตอร์ไหม้ได้ และแผงโซลาร์เซลล์ชนิดนี้มีราคาสูง แผงโพลีคริสตัลไลน์ แผงประเภทนี้รูปทรงของเซลล์จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ไม่มีการตัดมุม สีแผงจะเข้มออกไปทางสีน้ำเงิน ทำมาจากผลึกซิลิคอน ข้อดีคือราคาไม่แพง แผงโพลีคริสตัลไลน์สามารถใช้งานได้ดีในพื้นที่อุณหภูมิสูงกว่าแผงโมโนคริสตัลไลน์เล็กน้อย ข้อเสีย ประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ และมีอายุการใช้งานประมาณอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี แผงโซลาร์เซลล์ชนิดฟิล์มบาง แผงโซลาร์เซลล์ประเภทนี้ สีแผงจะเข้มออกสีดำ และฟิล์มจะมีลักษณะบางกว่าชนิดอื่น มีหลายชื่อเรียกต่างกันออกไปตามประเภทของสารที่นำมาฉาบ เช่น อะมอร์ฟัส ข้อดี ราคาถูก มีน้ำหนักเบา ทนต่ออากาศร้อนได้ดี และสามารถโค้งงอได้ ข้อเสีย ผลิตไฟฟ้าได้น้อย มีประสิทธิภาพการผลิตกระแสไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ อายุการใช้งานสั้น มีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่เอาแผงนี้มาใช้ ในปัจจุบันประเทศไทยนิยมใช้แผงโซลาร์เซลล์ชนิดโมโนคริสตัลไลน์ เพราะเป็นชนิดที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ดีที่สุด และมีอายุการใช้งานที่นาน อินเวอร์เตอร์หรือเครื่องแปลงไฟฟ้า เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนไฟฟ้ากระแสตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับเพื่อให้สามารถใช้งานภายในบ้านได้ สาม เครื่องควบคุมการชาร์จไฟฟ้า หรือตัว controller หากต่อระบบโซลาร์เซลล์เข้ากับแบตเตอรี่โดยตรง จะมีแรงดันไฟฟ้าที่ดันกันระหว่างไฟฟ้าของโซลาร์เซลล์กับไฟฟ้าของแบตเตอรี่ ทำให้ต้องมีเครื่องควบคุมการชาร์จไฟฟ้า เพื่อควบคุมประจุแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์ สี่ แบตเตอรี่ เป็นตัวที่ช่วยเก็บสะสมพลังงานไฟฟ้า ปัจจุบันจะมีหลากหลายประเภท ใช้เก็บพลังงาน สำรองไฟฟ้าไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน กรณีไฟตก ไฟดับ ไฟกระชาก เรามาสรุปข้อดีข้อเสียของโซลาร์เซลล์กัน ข้อดีของโซลาร์เซลล์ เป็นพลังงานสะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน เป็นพลังงานที่ใช้ได้อย่างไม่จำกัด เป็นพลังงานฟรี ไม่ต้องเสียเงินซื้อมา เพียงแค่ติดตั้งระบบให้ได้มาตรฐาน ก็สามารถใช้ไฟตอนกลางวันได้ฟรี หากมีการผลิตไฟเหลือ ก็สามารถเข้าร่วมโครงการขายไฟคืนให้กับการไฟฟ้าได้อีกด้วย ช่วยประหยัดค่าไฟได้ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับขนาดการติดตั้ง ส่วนข้อเสีย ต้องทำการติดตั้งโดยทีมช่างผู้ชำนาญ มีประสบการณ์ ภายใต้การควบคุมของวิศวกร การผลิตไฟฟ้าในแต่ละวันอาจไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและแสงแดด สามารถผลิตไฟฟ้าได้เฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น หรือช่วงที่มีแดด การติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว ทุกคนสามารถลองคำนวณความคุ้มค่า และความเหมาะสมในหลาย ๆ ด้าน เช่นปัจจัยเรื่องสถานที่ ทิศทาง ตำแหน่ง ไปจนถึงโครงสร้างอาคาร หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ผู้ให้บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะ เพื่อให้เราได้ใช้โซลาร์เซลล์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วถ้าอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร หรือมีคำถาม สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เจเรช่างรู้พร้อมแชร์ มาแชร์ความรู้ไปพร้อมๆกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ